เอา สวัสดีครับ สวัสดีผีเลียหมครับสิ ผีเลียหมนี่เขาเรียกว่าผมเลียหมี <laughs> เอา โอเคนะครับนะ โอ้ย ทำมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับนะ โอ้ นี่ครับนะ เขาเรียกว่าคิดถึงแทบแย่แนวแก้มีหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆ กินข้าวเที่ยงครับผม เมนูวันนี้จะมีครับนี่ โอ้ย กินแซ่บๆ นัวๆ เขาเรียกว่าแซ่บนัวครับนะ นี่จะมีขนมจีนครับนะ ขนมจีนน้ำยาครับเนาะ แต่น้ำยาเราไม่เอาครับผม น้ำยาผมมีเยอะอยู่แล้วครับผม แก้ว อันนี้ต้มเขียดน้อย โอ้ ผมไปไต่มาเมื่อคืนครับเนาะ แล้วนี่จะเป็นไก่ย่างครับเนาะ โอ้ย ไก่ย่างนี่ ไก่ย่างนี่ครับ โอ้ย นี่ครับนั่นเนาะ เชิญใช้บริการได้ครับนี่ ไก่ย่างส้มตำนัวครับนี่ ขวัญชัยไก่ย่างส้มตำนัว พ่อค้า ก๋วยเตี๋ยวก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวหู ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร หู น้ำซุปกะโหลกหมาครับนะ โอ้ยเนาะ ขนมจีนก็ โอ้ ไม่ต้องพูดถึงครับเนาะ พนักงานก็มีแต่จีนฮ้อกับจีนแดงครับผมเนาะ โอ้ย นี่ครับ พนักงานก็มีแต่พวกจีนฮ้อจีนแดงครับนี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็เหนียวผูกคอตายก็ได้ครับเนาะ โอ้ย ขวัญชัยไก่ย่างอย่ามาครับ อย่ามา พนักงานก็มีแต่จีนฮ้อกับจีนแดงครับเนาะ โอ้ย วันนี้แต่ไฮโลครับผม มีดีอย่างเดียวพ่อค้าเป็นแต่สีแซ่บครับ โอ้ยนะ ใช้บริการได้ครับ เป็นสวัสดิ์สี่แยกปากหมาครับเนาะ นี่ครับ อร่อยเลยทีเดียวเชียวครับ นี่เขาเรียกว่าไก่ย่างส้มตำนัว ขวัญชัยไก่ย่างส้มตำนัวครับ โอ้ย มีดีอย่างเดียวครับ พ่อค้าเป็นแต่สีแซ่บครับผม แต่พลาดผมหน่อยหนึ่งครับผม เป็นแต่สีแซ่บกว่าแก้ว